What's the น้อง Behind the Scene
ปั๊มก่อน
ฮะ สวัสดีค่ะซีนต่อไปอะไรทำอะไรนะคะ
เอ่อถอดเสื้อครับ
ฉีกง่ายกว่า
ต้องปั๊มก่อน คนดู จะได้เห็นซิกแพค
โอเคไหม โอ้เหมือนเหมือน
เหมือนเหมือนมีกล้าม
เหมือนเดิมเว้ย
ไปแล้วสามปั๊ม
กินอะไรกินอะไรอยู่
กินน้ำ
ซีนต่อไปจะถ่ายอะไรครับ
ซีนต่อไปต้องพูดแล้วครับซีนที่ผ่านมายังไม่ได้พูดเลย
ตอนนี้พี่น้องทำอะไรอยู่ครับ
โอ้ย สุดท้ายแล้วครับ เจ็บเจ็บ เจ็บเป็นดึงขนทำไมล่ะ นี่ ดาราของเรา
ดูครับท่านผู้ชม
ก็จะเห็นนะครับว่ามีดาราหลาย ๆ คนครับ แต่คนที่ ค่าตัวแพงที่สุดก็คือตัวสีขาวนะครับ ค่าตัวแพงสุดในวงนี้ <laughs> มันดูร้อนเนาะทำไมดูขนมันติดติดกันมันร้อนหรือเปล่า
มาดูว่าโซจูจะเลือกใครอ้าวเลือก
นี่ไง แน่นอนสิ
ไม่มีอะไรรอดเลยอ่ะ
คนหล่อไง อะไรวะเนี่ย
สกายสกายควบคุมโซจูนะที่เหลือพยายามแบบเฮฮาอย่าไปคิดว่านี่เป็นภาพนิ่งนะคิดว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว
เออ เฮ้ยเฮ้ยนี่ฝึกมา นี่ฝึกมา นี่ฝึกมา เฮ้ย เฮ้ย เท่ Amazing
ซีนต่อไปนะคะนี่จะไปเปลี่ยนรถไฟ สู้ๆนะเธอฉันผ่านไปแล้ว
เป็นล้านคนแต่ให้ผู้หญิงเปลี่ยน
ใช้มือหมุนสิอาหมุนยาง
สรุปซ้ายหรือขวา
ซ้าย
Action
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
มึงหมุนไม่แน่นหรือเปล่า หมุนถูกฝั่งปะ
ก็เข้าไปอีกหมุนอีกซ้ายซ้ายซ้าย
โอเคครับ cut ครับ
ครับครับ
โอเคแล้วเกม
ครับกล้องเทครับ
กลับบ้านได้เลย
อันนี้ขออีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ตุ๊กเดี๋ยวเดินหน้าใคร
จอดไม่ได้
ยิงมาตรง ตรงไหน
ยากละ
นี่หน้า
เป็นกำลังใจให้กล้องสกายนะจ๊ะสู้ๆเพราะเราหมดคิวแล้ว
ตื่นกี่โมงอะ
ที่เช้าตื่นตีห้า
ไหวไหม
สบาย
ไหวชิวนอนแต่เมื่อวานนอนเยอะนี่ใช่ไหม
เมื่อวานนอนเยอะนอนแบบ เป็นสิบชั่วโมงสิบกว่ากล้องสอบเสร็จแล้วที่ยังไม่ตื่นเลย
ดีมาก
ต่อไปนี้เรียกตุลว่าน้องได้ไหม
เป็นกำลังใจให้กล้องด้วยนะครับทุกคน
เมื่อกี้เล่นดี
เมื่อกี้ไม่ได้เล่นเลย
ไม่ก็แบบช่วยส่งอารมณ์ไง
อ๋อ
เออมันถึง
โอเคโอเค เราใจย่อยเหมือนกัน
ซีนแรกในชีวิตก็ตื่นเต้นอยู่จริง
ตาหวานมากนะเมื่อกี้
ได้ไหมครับ
สวัสดีครับทุกคนซีนต่อไปจะเป็นซีนห้องนอนนะครับผมสกายก็เลยต้องใส่ชุดนอนนะครับก็ยังจะพูดคำเดิมตลอดทั้งคลิปว่าเป็นกำลังใจให้ผมด้วย
ผมผมด้วยผมด้วย
ขอกำลังใจขอกำลังใจทุกคนหน่อยครับ
ครับผมขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ
สีหมอนได้แล้วดิ
ไม่ให้ครับ
แต่เดี๋ยวอีกตอนนี้เราต้องไปนอนด้วยกันแล้วนะ
อันนี้อะไรเลทมากเลทมาก
ซีนเลยถึงซีน
อ๋อไม่ถึงซีนนะครับผม ตกใจหมดเลยใจหายว่า ติดเลทติดเลท จับพลัง
ขอแค่พื้นที่เล็กๆให้เขา
กินข้าวยังพี่เบน
เอาข้าวไหม
เอาอันใหม่ก็ได้อันนี้ของกล้อง
ทำไมของกล้องแล้วคือกินไม่ได้เลยเหรอสกาย
ไม่ได้ครับเดี๋ยวกล้อง
ห่วงเลยค่ะนะ
เดี๋ยวกล้องไม่อิ่มไง
โอ้โห
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็ได้อะ อะไรขนาดนั้นนะ
นี่นั่งเฝ้าข้าวให้กล้อง
ยังไม่จริงๆสกายอยากให้พี่เบนได้กินแบบว่าของใหม่
พี่กินนิดเดียวอยากแบ่งกับกล้องไม่ได้หรอ
เออห่วง
เออขี้ห่วง
I'm a loser ที่เธอไม่มอง ก็ไม่เป็นไร
ถามได้ในรถอาซีเปิดเพลงอะไรบ้าง เปิดอยู่สองเพลงเท่านั้นเพราะชอบเบนสุด
จริง
ใช่ครับผม เอฟ ซี พี่เบนอยู่แล้วถ้าไม่แค่ก็แค่ไอความรู้สึกอะไรแบบนั้นเธอโยนที่ฉันก็ได้
เฮ้ย แล้วนึงนะเราเริ่มเป็นดาราแล้วนะ เพราะว่าเมื่อนาไม่มีฉลากแปลว่าเราเป็นดาราแล้ว
โอ้โห ตื่นเต้นมาก
มาลูก
สวัสดีครับ
กองซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นช่องอะไรนะลูก
ช่องคืออะไรอ่ะ
ช่องก็คือช่องช่อง
ช่องซ้าย คือช่องใน
ช่องใน
เอาเท่าไร
ช่องใน
ช่องในดี
ออนช่องใน
ไม่รู้เลยกล้องนะครับเล่นเป็นตุนครับ
ครับสกายครับรับบทเป็นมีนครับผม
เราจะได้เห็นอะไรใน pilot นี้บ้าง
คิดว่าจะได้เห็นแบบว่าความเป็นนักศึกษากลุ่มเพื่อนมันๆกวนๆแล้วก็ความน่ารักของพวกเราทั้งคู่ครับ
มีคอมเมนต์จากคนทางบ้านนี่คอมเมนต์ขึ้นมาแล้ว เขาถามว่าคลิปใน TikTok ที่เรามี call ไปให้กำลังใจน้องช่วงสอบมันคือเหตุการณ์
อ๋อช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่ากล้องเขาจะเครียดๆเรียนการแสดงหนักด้วยแล้วก็ใกล้สอบก็เลยแบบว่าอยากไปให้กำลังใจน้องเขา เฉยสอบเจ็ดวิชาติดกันใช่ไหมมันมีวันหนึ่งด้วยสอบสองวิชาอะไร
ช่วงนี้คือสอบหนักอะลูก
ช่วงช่วงนั้นช่วงนี้ตอนช่วงนี้เสร็จแล้ว
ไม่รู้ด้วยเออตารางชีวิตกันด้วย
ก็ต้องอัปเดตกันหน่อย
เราเราตั้งแต่ทำทำงานด้วยกันมาเนี่ยมีความประทับใจอะไรกัน
ประทับใจกล้องตรงที่ว่ากล้องเป็นคนที่เปิดใจคุยกันเจอปัญหาอะไรก็คือ มาคุยกันตลอดช่วยกันผ่านไปให้ได้ด้วยกันครับแบบว่าเราจะไม่เราจะไม่ทิ้งใครคนหนึ่งไว้แบบให้เผชิญปัญหาคนเดียวมันเหมือนกับว่าเรา มันเป็นปัญหาของพวกเราไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งครับเลยต้องแบบผ่านไปด้วยกันให้ได้เนี่ยผมผมคิดว่ามัน เป็นเป็นเหตุผลที่ ผมกับก้องได้มาเล่นด้วยกัน ครับคิดว่าเออพูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะให้ก้องพูดบ้างดีผมพูดคนเดียวเลยอ่ะก้องไม่ช่วยพูด
อ่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าก็อ่าตอนแรกๆเข้ามาก็ยังตื่นเต้นอยู่ว่าแบบเออไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ ควรจะทำตัวยังไงแต่ก็มี พี่สกายคอยไกด์คอย ช่วยบอกไว้
ดีมาก <laughs> ดีมาก
ว่าพอรู้ว่าเออเป็นกล้องแล้วแบบได้รู้จักน้องอะไรเงี้ย
ครับ
เป็นไง
ก็ก็ดีครับกล้องก็แบบดู เข้ากันได้ ครับใช่ไหมกล้อง
ใช่
ใช่ไหมกล้อง
ใช่
ถ้ามอง ตาให้น้อง
แต่คือ
ปิดตัวเองเลยถ้ามอง
จะถามว่าพี่สกายมองได้คนเดียว
ให้ให้ความเป็นส่วนตัวน้องนะครับเพราะว่า ต้องให้เกียรติน้อง น้องเขาก็เคยเป็นเหมือนกัน เป็นซึมเศร้าเหรอ เปล่า เปล่า
แต่พี่พี่รอปะ
สจูไปหาคนหล่อๆเร็วหาคนหล่อ
มาเอาป่ะ นั่งก่อนนั่ง นั่งก่อนนั่งก่อนได้ป่ะ อุ้มเฮ้ยเอ้ยอย่าไปไหน อุ้มก่อนอุ้มก่อนมาอุ้มก่อนโซจูอุ้มพี่บุ๊คพี่บุ๊คเขาจะนั่งเขาจะนั่ง
อุ้มกล้อง
นั่งแค่นี้นะพ่อแค่นี้นะพ่อ
โซจูอุ้มกล้องหน่อย อุ้มตุนหน่อย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกู
แบกตุนกลับบ้าน
action
แม้แต่น้อย
ใครอยากเล่น
อุ้ย
อ๋อ เป็นไงบ้างคะ
หนาวครับ พี่เคยคิดป่ะ ว่าถ้าเราเป็นมากกว่าพี่น้องกัน มันจะเป็นยังไง
เสียบจอก่อนหรือเสียบดีแท็กก่อน เออเสียบจอเสียบกับจอก่อนหรือเสียบดีแท็กก่อน
ว่ามันนอนสวนทางกันแล้ว
ร้อยสิ
สี่ยี่สิบเก้าคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ผมน็อตนะครับ เป็นวันที่สองแล้วกับการถ่ายซีรีส์ของเรา วันนี้มาแต่งหน้าตั้งแต่ตีห้าเจ็ดโมงครึ่งกำลัง on โลแรกนะครับ ต้ากำลังถ่ายอยู่
เราขับได้ดีกว่าเขานะ
เดี๋ยวน็อตยกหน้าโชว์อะ นี่ยกหน้าโชว์อะคือ อันนี้ถือว่า basic มาก ยก
วันนี้เป็นคิวสองนะครับผม วันนี้เรามาเล่นเป็นนักศึกษาแพทย์นะครับ เราเลยต้องใส่ชุดสครับนะครับผม
What the น้องเป็นซีรีส์ที่เล่าถึงมุมมองชีวิตของกลุ่มนักศึกษาแพทย์ที่มีหลากหลาย character มากมายทำให้ทีมงานต้องเนรมิตทุกมุมห้องเพื่อแสดงให้เห็นถึงชีวิตของนักศึกษาแพทย์
ซีนนี้เราจะแบบ เริ่มเกิดอาการแซวเนื่องจากแบบว่าเราเห็นว่ามีเด็กหนุ่มมารับ
เอ้ย เฮ้ย
เออแล้วเราก็อยากจะแบบทดสอบเพื่อนเราว่าแบบเฮ้ยมันเริ่มมีความรู้สึกหวั่นไหวบ้างยังอะไรอย่างงี้มารับถึงที่เลยหวั่นไหวบ้างยัง
อืม
แต่ว่าคือเพื่อนเราค่อนข้างปากแข็งนิดนึง
ไม่จริง เป็นคนปากตรงกับใจสุดๆ
ไม่จริงค่ะ
รู้สึกอะไรก็พูดกันตรง
ไหวบ้างยัง
ๆไม่มีทาง กูก็รู้อยู่ ช่วงนี้กูโฟกัสเรื่องเรียนเว้ย
ฉันได้เป็นดาราฉันได้เป็น ไม่ได้อยากทำ
อ๋อไม่ไม่อยากทำเนาะ
ติ๊กต้าเดิน and action คิว
กล้อง เมื่อกี้พี่เดินเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยครับ
พี่เดินดีไหม
อ๋อหมายถึงพี่ใช่ไหมเดินดีผมเห็นผมเห็น
ไม่เห็นพี่เลยเหรอเมื่อกี้ อ๋อ
เดินได้สง่างามมากผมถูกใจครับ
ถูกใจเลยใช่ปะ
สิบเต็มสิบ
น้องก้องบอกว่าพี่ซีเดินสิบเต็มสิบไม่หักเลย
ตอนนี้นะครับซีนหลอกเด็กเสร็จแล้ว เหลือแค่ ไปที่บาร์
เย้ เก่งมากเหนื่อยไหมลูก กล้อง เด็กๆกินข้าวเหนียวมะม่วงไหมพี่ไรเอามาฝาก เหนื่อยไหมน้องก้อง
เช้าไม่เหนื่อยครับ
วันนี้ก็มาให้กำลังใจน้องสกายของเพื่อนน้องพี่ทั้งหลายนะคะ ก็ นาล่าสุดตรงนี้มีการปอกมะม่วงกันแล้ว เรียกว่าเป็นกองม่วนซื่นโฮแซลหลังบ้านมันสนุกขนาดนี้ เฮ้ยตัวจริงสนุกขนาดไหนว่าแต่น้องไงคะ
เย้
ครับเลิกกองครับ
ลุ้นมากเลยว่าจะเป่าขึ้นไหม แต่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ได้มาก
เก่งมากเด็กๆ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับการถ่าย pilot ทั้ง สอง วันนะคะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
อยากจะฝากทุกคนด้วยนะคะ pilot ก็น่าจะ on ไปแล้วเนาะ
ขอให้ทุกคนรอติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ
แบบชอบไม่ชอบยังไงฝากเป็นกำลังใจ
ไปดูกันเยอะนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องปิดกล้องแล้ว เย้ pilot นะครับ pilot pilot pilot
ฝากติดตาม What the น้องหน่อยนะคะ